ขอบคุณมากเลยนะ นี่ไงมันจะคิวแล้วมันจะไปอยู่ตรงนู้น อ่าแล้วก็อยู่ที่เสาชิงช้านะครับแล้วก็มีผู้ มาบริจาคแต่เช้าเลยนักวิ่ง พาคุณแม่มาบริจาค แล้วก็คนก็มาเยอะเลยเมื่อ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้ ติดเต็มเลยนี่ อ่าวันนี้วันหยุดครับพวกเรา เช้าก็ไปลงนามถวายพระพรเรียบร้อย อ่าอันนี้เป็นเว็บไซต์ที่เอามาติดได้ตอนนี้มีมาแล้วหกร้อยสามสิบสามคน Support Thailand Support Thailand bangkok co th ตอนนี้หกร้อยสามสิบสามแล้วครับ ถ้ามาถ้ามาลำบากก็ส่งมาได้ครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาขึ้นตรงนี้นะ อันนี้เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับนะก็ถ้ามาลำบากก็ส่งมาก็ได้นะทุกคนเมื่อวานเราขอโอ้โหมาเลยมากันเยอะเลยหกร้อยสามสิบสามคนแล้วนะ แต่เมื่อคืนแล้วก็มีมาจากลพบุรีโอ้โหกองมันตกกระจายเลยมาเช้านี้ของพเนินเทินทึกเลย อันนี้เราเตรียมส่งไปวันนี้เราจะมีรถบรรทุกหกล้อไปอีก สี่คันนะ เป็นไงเรียม มีทีมข่าวจากมาเป็นผู้ถูกถ่ายทอดบ้าง พี พี ที วี ติดตามเกาะ โอ้ของเยอะเลยครับนี่ก็ ทีมงานเราก็ นี่ไม่ได้กลับบ้านนะเว้ย พูดจริงพูดเล่น อ๋อขอบคุณมากเลยนะ ตกลงตอนนี้เขาขาดเหลืออะไรรู้ไหมเนี่ย มีข้อมูลไหม ต้องลองถามหน่อยทางแนวหน้าเขาขาดอะไรนะ อันนี้คือเมื่อเมื่อคืนนี้มีเพื่อนๆจากจิตอาสาจากลพบุรี มาฝากส่งให้เรานะโอ้โหมาม่าไวๆ และตาซอย มาดีฮะเดี๋ยวเราจะมีรถไปหกคันอีกสี่คันวันนี้นะ ทุกเขตกทมได้นะ แต่อาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนที่เสาชิงช้านะ ถ้าอยากจะคึกคักก็มาที่เสาชิงช้า เผื่อจะได้เจอกันด้วยผมก็จะเข้าเข้าออก แต่ว่าเสื้อผ้าไม่เป็นไรนะครับเสื้อผ้านี่ผมว่ายังไม่ได้จำเป็นมาก น้ำดื่มเราคิดว่ายังไม่จำเป็นนะ เอ๊ะเขาขาดเขาขาดเรืออะไรไหมที่แนวหน้าเขาบอกไหม
ก็จะมีเห็นแจ้งก็มีพวกเครื่องนอนนะคะ
อ๋อ
เมื่อวานแต่ว่าของวันนี้ยังไม่ได้เอา
โอเคลองถามว่านมผงเด็กไงเห็นเมื่อกี้มีคนก็บอกเหมือนกันเออ
นมผงเด็ก
นมผงเด็กไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูนะ แต่มันก็เอาครับเอาเท่าที่มีกำลังนะช่วยกัน นี่เราต้องเตรียมส่ง โอ้กำลังใจคนไทยนี่ท่วมท้นจริงๆนะ เพราะฉะนั้นอย่ามาแย้มกันพวกเรานะพวกเราเวลาเรา มีเรื่องเราก็สามัคคีกันเข้มแข็งครับขอบคุณมากเลยนะ คือบุหรี่ผมไม่แน่ใจว่าบุหรี่เขาเอาไปให้ใครนะถ้าเกิดให้ทหารเราไม่ได้ส่งมาให้ทหารเราส่งมาให้ประชาชนนะ ก็เออบุหรี่นี่ยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ผมคิดว่าเอ๊ะอย่าให้ดีมั้งมันไม่ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่ เอ๊ะบุหรี่เขารับไหมเนี่ยบุหรี่ ไม่น่าเอาเนอะ เออเพราะว่าถ้าเกิดให้ทหารแต่ว่าเราไม่ได้ส่งให้ทหารเราส่งให้ ประชาชนนะนะเออนั้นบุหรี่อย่าพึ่งเลยนะครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไป confirm แต่ตอนนี้อย่าพึ่งเดี๋ยวขอไปเช็คอีกทีนึงนะ โอเคครับ นี่แล้วก็มีเพลงปลุกใจ อ๋อมาแล้วครับ โอ้ดี ตอนนี้ก็เป็นที่จอดรถสะดวกนะจอดปุ๊บขนปั๊บเลย โอ้ คนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อย อ่ะมาเลยน้อง บางคนก็ไม่ได้อยากจะขึ้นมานะแวะมาจอดก็ไปเลย เทศกิจน้องมาช่วยถ่ายให้หน่อยดิ อันนี้ก็ได้เนี่ย ถือได้ใช่ไหมเนี่ยไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวไปทักทายก่อน ขอบพระคุณนะครับ มาจากไหนครับเนี่ยขอบพระคุณครับเนี่ย โอ้ฝั่งไหนเนี่ย ฝั่ง อ๋อฝั่งธนใช่ไหม อ๋อแต่ก่อนผมอยู่แถวนั้นอยู่แถวปั๊มพระจุล เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยไหมครับ อ๋อตามสบายนะ ถ่ายตรงนี้ก็ได้มาถ่ายตรงนี้ก่อนเลยมา มีกล้องไหมครับ อ่า ขอบคุณมากแล้วไปไหนกันต่อเนี่ย
ก็มานี่โดยเฉพาะแหละ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะ
ซื้อมาน้อยเมื่อวาน
โอ้ยโอ้เยอะแล้วครับ
ไปเนี่ยนิดเดียวเอง
แค่มาก็ดีใจแล้วครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี
ไม่เป็นไรเลยครับขอบคุณมากแค่มาก็ส่งกำลังใจให้แนวหน้าแล้ว
ไม่เป็นไร
ได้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 โอ้แค่นี้มาก็ปลื้มใจแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้แล้วพี่เบน
ขอบคุณมากนะครับ
ก็เดี๋ยว
เดินทางปลอดภัยนะวันนี้รถไม่ค่อยติดสบายครับ
สภากาชาตินี่ระบุแล้วพอหลังบ่ายเรา
ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะน่าจะมีมั้งครับครับ
เพราะที่นี่ไม่รับเงิน
ใช่รับเงินแล้ววุ่นวาย
ดีแล้วล่ะ
รับเป็นของดีกว่า
ใช่ใช่
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับเฮีย
เอ๊ะ ถ้าหากเราซื้อของไม่รู้จักเลยได้ไหมอ่ะ
เขตก็ได้ครับ เขตก็เปิดเปิดฮะเปิดแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นครับ
ก็ได้
ครับผม ขอบคุณนะครับเออดีจังเลย อ่านี่มากันแต่เช้าเลยนะ
ครับ ครับครับ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องลองเช็คหน่อยว่าเขาขาดอะไรที่หน้างาน
ครับท่าน
นมผงเด็กไม่ขาดนะ เช็คหน่อยที่ไหนแก้ มาโอเคขอบคุณมากน้องเทศกิจ
ค่ะ
เทศกิจก็มาคอยช่วยเตรียมตัวขน แล้วนี้รถจะออกกี่โมงรู้ไหมเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวรถมาก็โหลดของเลยครับท่าน
โอเค
วันนี้ไปสี่คันครับ
ครับ โอเค
พี่การครับ
นี่นะครับ Support Thailand นะ
มาแล้วสองคน คือเมื่อกี้เสร็จแล้วเรารายงานหมดแล้วภาษาละ
ฮะ เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยครับท่าน
วันนี้ใครเลี้ยงซาลาเปาเนี่ยฮะ
น้องครับ
เอาเลย โอเคครับเราวันนี้วันหยุดวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับก็ พักผ่อนกันนะ ใครมีเวลาก็อาจจะแวะมา ที่ศาลาว่าการหรือที่เขตนะ แล้วก็ส่งกำลังใจครับ ให้ชาวหน้าให้แนวหน้าปลอดภัยทุกคนนะทั้งทหารทั้งประชาชน โอเคครับผมก็อาจจะเข้าออกนะเจออาจจะมาจะเจอไม่เจอแต่มีคนรอรับอยู่นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับ โอเคครับ